โอเคครับผมนี่คือของที่เราเสียกันมานะผมนะ กับนี่เลยนะฮะ Monster hunter wilds Collab กับ Sushiro นะครับผมนี่คือการ collab ครั้งที่ยิ่งใหญ่อยู่นะครับผมอ่าเป็นยังไงเราก็ไปเชิญชมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าในนั้นจะมีอะไรให้เราทำกันบ้างนะครับผมไปกันเลย
เออปลาโลมแดงอ่ะ
ไม่ได้กินอะไรหอยลายเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวก็มันก็มานี่ไงก็หยิบนั่นอะไรอันนี้อะไร
ไข่เนี่ยเหรอ
เออ
ไข่หวาน
เอามาดิลองลองลองดู
แกะให้หน่อยแกะให้ได้
ไข่เงา
ต้องขวดเปล่าอยู่แล้ว <laughs> ใส่น้ำกาแฟ โอเคแหละ
เอาแล้วแผ่นเมาส์อ่ะ
นึกว่ามันจะแบบอ่ะอันนั้น
ไข่เงาต้องไปแรก
ต้องนี่ก่อนต้องไปแลกก่อนก็คือกินเสร็จแล้วค่อยไปไปแลกลาเกคูสลาเกคัส
หนึ่งลูก
มาแล้วพี่ครับ
อันนี้ของพ่อเหรอ